สวัสดีค่ะทุกคนที่กำลังค้นหาคำตอบว่าเราอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไร มาแสวงหาและเดินทางค้นหาคำตอบกับคุณริค วอร์เรนในหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์กันต่อค่ะ วันที่สาม อะไรขับเคลื่อนชีวิตคุณ ข้าพเจ้ายังทราบด้วยว่าเหตุใดผู้คนจึงทำงานหนักเพื่อจะประสบความสำเร็จ ก็เพราะว่าเขาอิจฉาอยากมีสิ่งต่างๆเหมือนเพื่อนบ้าน จากพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สี่ข้อสี่ฉบับประชานิยม บุคคลที่ปราศจากวัตถุประสงค์ก็เหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือ เด็กเร่ร่อน สิ่งที่ไม่มีค่า ไม่ใช่คน โดยโทมัส คาไลชีวิตของทุกคนขับเคลื่อนไปโดยบางสิ่งบางอย่างพจนานุกรมส่วนใหญ่ให้ความหมายคำกริยาขับเคลื่อนในภาษาอังกฤษใช้คำว่า drive ว่าเป็นการนำ ควบคุม หรือกำหนดทิศทาง ไม่ว่าคุณจะขับรถ ตอกตะปู หรือตีกอล์ฟ ในภาษาอังกฤษใช้กริยาเดียวกันคือ drive ในเวลานั้นคุณกำลังนำ ควบคุม และกำหนดทิศทาง แล้วอะไรคือพลังขับเคลื่อนในชีวิตของคุณตอนนี้คุณอาจจะขับเคลื่อนไปด้วยปัญหาความกดดัน หรือกำหนดเส้นตาย หรือสิ่งที่ขับเคลื่อนคุณอาจเป็นความทรงจำอันเจ็บปวด ความกลัวที่คอยหลอกหลอน หรือความเชื่อที่อยู่ในจิตสำนึก มีสถานการณ์ ค่านิยม อารมณ์ความรู้สึกนับร้อยๆ ที่สามารถขับเคลื่อนชีวิตคุณได้ และแรงขับเคลื่อนห้าประการต่อไปนี้ คือสิ่งที่พบบ่อยที่สุดคนจำนวนมากขับเคลื่อนชีวิตด้วยความรู้สึกผิด พวกเขาใช้ทั้งชีวิตวิ่งหนีความเสียใจและปกปิดความอายไว้ คนที่ถูกความรู้สึกผิดผลักดันจะถูกความทรงจำควบคุม เขายินยอมให้อดีตบงการอนาคต และมักจะลงโทษตัวเองโดยไม่รู้ตัวด้วยการทำลายโอกาสความสำเร็จของตนเอง เมื่อคาอินทำบาปความผิดนั้นได้ทำให้เขาถูกตัดขาดจากพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่า เจ้าจะต้องหลบหนีและพเนจรไปในโลก จากพระธรรมปฐมกาลบทที่สี่ข้อสิบสอง ข้อความนี้บรรยายถึงคนส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้ พวกเขาพเนจรไปโดยไม่มีจุดมุ่งหมาย เราเป็นผลผลิตของอดีต แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นนักโทษของมัน พระประสงค์ของพระเจ้าไม่ได้ถูกจำกัดโดยอดีตของคุณ พระองค์ทรงเปลี่ยนฆาตกรนามว่าโมเสสให้เป็นผู้นำ และชายขี้ขลาดชื่อกิเดโอนให้เป็นวีรบุรุษผู้กล้าหาญ และพระองค์สามารถทำสิ่งที่อัศจรรย์กับชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณเช่นกัน พระเจ้าทรงเชี่ยวชาญในการให้โอกาสมนุษย์ได้เริ่มต้นใหม่ พระคัมภีร์กล่าวว่า ผู้ที่ได้รับการยกโทษให้พ้นผิดก็มีความสุขยิ่งนัก คนที่ได้สารภาพความบาปของเขา และพระเจ้าทรงลบล้างประวัติให้ก็โล่งใจอย่างแท้จริง จากพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบสอง ข้อ หนึ่งถึงสอง คนจำนวนมากขับเคลื่อนชีวิตด้วยความแค้นและความโกรธ พวกเขากำความเจ็บปวดไว้และไม่ยอมลืมมัน แทนที่จะปลดปล่อยความเจ็บปวดด้วยการยกโทษ พวกเขากลับทบทวนมันในความคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางคนถูกความแค้นใจผลักดัน จะเก็บกดและบ่มความโกรธไว้ภายใน ขณะที่บางคนก็ระเบิดมันออกมาใส่คนอื่น การตอบสนองทั้งสองแบบล้วนไม่ส่งผลดีและไม่เป็นประโยชน์ ความแค้นใจมักจะทำให้คุณเจ็บมากยิ่งกว่าคู่กรณีของคุณ บางทีคนที่ทำร้ายคุณอาจลืมความผิดไปแล้ว และใช้ชีวิตไปตามปกติ แต่คุณก็ยังกลัดกลุ้มอยู่กับความเจ็บปวดและฝังใจกับอดีตต่อไป ฟังนะครับ คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดในอดีตจะไม่สามารถทำให้คุณเจ็บปวดในปัจจุบันได้ นอกเสียจากคุณจะกำความเจ็บปวดไว้ด้วยความแค้น อดีตก็คืออดีต ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนมันได้ คุณรังแต่จะทำร้ายตัวเองด้วยความขมขื่นนั้น ดังนั้นเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ของคุณเอง จงเรียนรู้จากมันแล้วลืมมันเสีย พระคัมภีร์กล่าวว่า ความกังวลและการกลัดกลุ้มด้วยความคับแค้น คือการกระทำที่โง่เขลาไร้สาระ จากพระธรรมโยบบทที่ห้าข้อสอง คนจำนวนมากขับเคลื่อนชีวิตด้วยความกลัว ความกลัวอาจจะเป็นผลจากประสบการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว ความคาดหวังที่ไม่สมจริง การเติบโตขึ้นมาในบ้านที่เข้มงวดมาก หรือแม้แต่ความโน้มเอียงทางพันธุกรรม ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใด คนที่ถูกความกลัวผลักดัน มักจะพลาดโอกาสสำคัญสำคัญ เพราะกลัวการเสี่ยง เขาเลือกที่จะปลอดภัยไว้ก่อน โดยหลีกเลี่ยงการเสี่ยง และพยายามรักษาสิ่งต่างๆไว้ในสภาพเดิมๆ ความกลัวคือคุกที่สร้างไว้ขังตนเอง ซึ่งจะขัดขวางคุณไม่ให้เป็นอย่างที่พระเจ้าประสงค์ให้คุณเป็น คุณต้องสู้กับมันด้วยอาวุธแห่งความเชื่อและความรัก พระคัมภีร์กล่าวว่า ความรักที่สมบูรณ์ขจัดความกลัว เนื่องจากความกลัวทำให้พิกลพิการ ดังนั้นชีวิตที่เต็มไปด้วยความกลัว ไม่ว่าจะกลัวตายหรือกลัวถูกลงโทษ จึงเป็นชีวิตที่ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ จากพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบแปด คนจำนวนมากขับเคลื่อนชีวิตด้วยวัตถุนิยม ความปรารถนาที่จะมีสิ่งของได้กลายเป็นเป้าหมายทั้งหมดของชีวิต แรงผลักดันที่อยากจะมีสิ่งต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆนั้น เกิดจากความเข้าใจผิดที่คิดว่าการมีมากขึ้นจะทำให้ฉันมีความสุข เป็นคนสำคัญและมั่นคงยิ่งขึ้น แต่ความคิดทั้งสามประการนี้ล้วนไม่ถูกต้อง ทรัพย์สมบัติให้ได้เพียงความสุขชั่วคราว เพราะถึงแม้สิ่งต่างๆไม่เปลี่ยนแปลง แต่ในที่สุดเราก็จะเบื่อหน่ายสิ่งเหล่านั้น แล้วก็อยากได้สิ่งที่ใหม่กว่า ใหญ่กว่า และดีกว่า ความคิดที่ว่าถ้ามีมากกว่านี้ฉันจะเป็นคนสำคัญยิ่งขึ้น ก็เป็นความเชื่อที่ผิด คุณค่าในตัวเองและคุณค่าสุทธินั้นไม่เหมือนกัน คุณค่าของคุณไม่ได้กำหนดโดยของมีค่าที่คุณมี และพระเจ้าตรัสว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตนั้นไม่ใช่วัตถุสิ่งของ ความเชื่อผิดๆในเรื่องเงินทองซึ่งแพร่หลายที่สุดก็คือ ถ้ามีมากขึ้น ฉันก็จะมั่นคงยิ่งขึ้น มันไม่ใช่เช่นนั้น ความมั่งมีสามารถสูญไปในทันทีด้วยปัจจัยหลากหลายที่ควบคุมไม่ได้ ความมั่นคงแท้มีอยู่ในสิ่งที่ไม่มีวันพรากจากคุณได้ นั่นคือความสัมพันธ์ของคุณกับพระเจ้า คนจำนวนมากขับเคลื่อนชีวิตด้วยความต้องการที่เป็นที่ยอมรับ พวกเขายอมให้ความคาดหวังของพ่อแม่ คู่ครอง ลูก ครูบาอาจารย์ หรือเพื่อนๆควบคุมชีวิต ผู้ใหญ่หลายคนยังพยายามแสวงหาการยอมรับจากพ่อแม่ที่ไม่มีวันพึงพอใจเขา บางคนก็ถูกผลักดันโดยความกดดันจากเพื่อนๆ และกังวลอยู่เสมอว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร น่าเสียดาย เพราะคนที่ทำตามฝูงชนมักจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไป ผมไม่ได้รู้เคล็ดลับสู่ความสำเร็จทุกอย่าง แต่เคล็ดลับสู่ความล้มเหลวประการหนึ่งคือ การพยายามทำให้ทุกคนพอใจ การถูกความคิดของคนอื่นควบคุม คือวิธีการอันแน่นอนที่จะพลาดจากพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ พระเยซูตรัสว่าไม่มีใครรับใช้เจ้านายสองคนในเวลาเดียวกันได้ จากพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบสี่ ยังมีแรงผลักดันอื่นๆที่สามารถขับเคลื่อนชีวิตของคุณ แต่ทุกอย่างล้วนนำไปสู่ทางตัน ได้แก่การไม่ได้ใช้ศักยภาพ ความเครียด โดยไม่จำเป็น และชีวิตที่รู้สึกไม่พึงพอใจ การเดินทาง สี่สิบ วันนี้จะแสดงให้คุณเห็นวิธีดำเนินชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ ซึ่งก็คือชีวิตที่ได้รับการนำ ควบคุม และบอกทิศทางโดยพระประสงค์ของพระเจ้า ไม่มีอะไรสำคัญยิ่งกว่าการรู้จักพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณ และไม่มีสิ่งใดสามารถชดเชยการไม่รู้พระประสงค์เหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง หรือความสุข ถ้าปราศจากวัตถุประสงค์ ชีวิตก็คือการเคลื่อนไหวโดยไร้ความหมาย กิจกรรมที่ปราศจากทิศทาง และเหตุการณ์ที่ไม่มีเหตุผล ถ้าปราศจากวัตถุประสงค์ ชีวิตก็เป็นเรื่องสัพเพเหระ เล็กน้อย และไร้ความหมาย ประโยชน์ของชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์นั้นมีประโยชน์สำคัญ ห้า ประการคือ การรู้วัตถุประสงค์ทำให้ชีวิตคุณมีความหมาย เราถูกสร้างมาให้มีความหมาย นี่คือเหตุผลที่มนุษย์ลองวิธีการอันคลุมเครืออย่างโหราศาสตร์ หรือคนทรง เพื่อค้นหาวัตถุประสงค์ เมื่อชีวิตมีความหมาย คุณจะสามารถทนได้เกือบทุกสิ่ง แต่ถ้าไม่มี คุณก็จะทนอะไรไม่ได้เลย ชายหนุ่มวัย ยี่สิบ กว่าคนหนึ่งเขียนว่า ผมรู้สึกล้มเหลว เพราะผมดิ้นรนที่จะเป็นบางสิ่งบางอย่าง ทั้งๆที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร ที่ผมรู้ก็แค่ใช้ชีวิตให้อยู่รอดไปวันๆ สักวันถ้าผมค้นพบจุดมุ่งหมายของผม ผมก็คงรู้สึกว่าได้เริ่มใช้ชีวิตอย่างจริงๆสักที ถ้าปราศจากพระเจ้า ชีวิตก็ไม่มีวัตถุประสงค์ และถ้าปราศจากวัตถุประสงค์ ชีวิตก็ไม่มีความหมาย ถ้าปราศจากความหมาย ชีวิตก็ไม่มีความสำคัญหรือความหวัง ในพระคัมภีร์มีหลายคนบรรยายถึงความสิ้นหวังนี้ อิสยาห์บ่นว่า ข้าพเจ้าได้ทำงานเปล่าตาย ข้าพเจ้าเปลืองแรงของข้าพเจ้าเปล่าๆ จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบเก้า ข้อ สี่ โยบกล่าวว่า วันผ่านไปไร้หวังนั่งตาปรอย เร็วกว่ารอยกระสวยพุ่งมุ่งหน้าทอ จากพระธรรมโยบบทที่ เจ็ด ข้อ หก และกล่าวว่า ข้ายอมแพ้ เพราะแสนเบื่อเมื่ออยู่ไป ปล่อยข้าลำพังยังดีถม ชีวิตข้าสูญสลายไร้ชื่นชม ทุกระทมสิ้นหวังพังทลาย จากพระธรรมโยบบทที่ เจ็ด ข้อ สิบหก โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดนั้นไม่ใช่ความตาย แต่เป็นชีวิตที่ปราศจากวัตถุประสงค์ ความหวังมีความสำคัญต่อชีวิตคุณ เช่นเดียวกับอากาศและน้ำ คุณต้องการความหวังเพื่อรับมือกับชีวิต ดอกเตอร์เบอร์นี ซีเกลพบว่าเขาสามารถคาดคะเนว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งคนไหนจะอาการทุเลาโดยการถามว่า คุณอยากจะอยู่ถึงร้อยปีไหม คนที่มีความเข้าใจลึกซึ้งถึงวัตถุประสงค์ของชีวิตจะตอบว่าอยาก และเป็นพวกที่มีโอกาสรอดสูง ความหวังเกิดจากการมีวัตถุประสงค์ ถ้าคุณกำลังรู้สึกสิ้นหวัง ขอให้อดทนไว้ก่อน การเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ เมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตตามวัตถุประสงค์ พระเจ้าตรัส เราแต่ผู้เดียวที่รู้แผนการที่เราจัดไว้เพื่อเจ้า เป็นแผนการที่จะให้เจ้าเจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่ให้พินาศ เป็นแผนการที่จะให้เจ้ามีอนาคตสวยสดงดงามตามที่หวังไว้ จากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด คุณอาจจะรู้สึกว่าตนเองกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากเกินกว่าจะแก้ไข แต่พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าสามารถทำได้มากกว่าที่เรากล้าที่จะทูลขอหรือฝันถึง และทำได้ชนิดไม่มีขอบเขตจำกัด เกินกว่าคำอธิษฐาน ความปรารถนา ความคิด หรือความหวังอันสูงสุดของเรา จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่ สาม ข้อ ยี่สิบ การรู้วัตถุประสงค์ทำให้ชีวิตคุณเรียบง่ายขึ้น มันช่วยกำหนดสิ่งที่คุณจะทำและไม่ทำ วัตถุประสงค์กลายเป็นมาตรฐานที่คุณใช้ประเมินว่ากิจกรรมใดสำคัญและไม่สำคัญ คุณเพียงแต่ถามว่ากิจกรรมนี้จะช่วยให้ฉันบรรลุพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับชีวิตฉันหรือไม่ ถ้าปราศจากวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน คุณก็จะไม่มีพื้นฐานที่ใช้อ้างอิงในการตัดสินใจ จัดสรรเวลา และใช้ทรัพยากร คุณจะมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจไปตามสถานการณ์ ความกดดัน และอารมณ์ในเวลานั้น คนที่ไม่รู้วัตถุประสงค์มักพยายามทำสิ่งต่างๆมากเกินไป ซึ่งทำให้เกิดความเครียด ความอ่อนล้า และความขัดแย้ง เป็นไปไม่ได้ที่จะทำทุกสิ่งที่คนอื่นต้องการให้คุณทำ คุณมีเวลาเพียงพอที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเท่านั้น ถ้าคุณไม่สามารถทำให้เสร็จหมดทุกอย่าง นั่นก็หมายความว่าคุณพยายามทำมากเกินกว่าที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้คุณทำ หรืออาจเป็นเพราะคุณดูโทรทัศน์มากเกินไป ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์จะนำไปสู่วิถีชีวิตที่เรียบง่ายขึ้น และตารางเวลาที่สมเหตุสมผลกว่าเดิม พระคัมภีร์กล่าวว่าชีวิตที่เสแสร้งและโอ้อวดเป็นชีวิตที่ว่างเปล่า ชีวิตที่ธรรมดาและเรียบง่ายเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ จากพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบสาม ข้อ เจ็ด และมันยังนำไปสู่จิตใจที่สงบ พระเจ้าพระองค์ทรงประทานสันติสุขสมบูรณ์แก่ผู้ที่รักษาวัตถุประสงค์ของเขาอย่างมั่นคงและวางใจในพระองค์ จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ ยี่สิบหก ข้อ สาม การรู้วัตถุประสงค์ทำให้ชีวิตคุณจดจ่อ มันช่วยรวบรวมความพยายามและพลังของคุณเพื่อทำสิ่งที่สำคัญ คุณจะมีประสิทธิภาพเมื่อคุณรู้จักเลือก เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะไขว้เขวด้วยเรื่องเล็กน้อย เราเล่นเกมไขว่คว้าเรื่องสัพเพเหระกับชีวิตของเรา เฮนรี่ เดวิด เทอโร สังเกตว่ามนุษย์ใช้ชีวิตแบบสิ้นหวังอย่างเงียบๆ แต่วันนี้คำบรรยายที่ดีกว่าคือไขว้เขวอย่างไร้จุดหมาย หลายคนเป็นเหมือนลูกข่างคือหมุนเร็วอย่างบ้าคลั่ง แต่ไปไม่ถึงไหน ถ้าปราศจากวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน คุณก็จะเปลี่ยนทิศทาง งาน ความสัมพันธ์ คริสตจักร หรือสิ่งภายนอกอื่นๆไปเรื่อยๆ โดยหวังว่าการเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งจะยุติความสับสน หรือเติมความว่างเปล่าในจิตใจของคุณ คุณคิดว่าบางทีครั้งนี้อาจจะไม่เหมือนเดิม แต่มันก็ไม่แก้ปัญหาที่แท้จริง อันได้แก่การขาดจุดศูนย์รวมความสนใจและขาดวัตถุประสงค์ พระคัมภีร์กล่าวว่าอย่าใช้ชีวิตแบบปล่อยตัวไร้ความคิด แต่จงเข้าใจน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นอย่างไร จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่ ห้า ข้อ สิบเจ็ด พลังของการจดจ่อนั้นสามารถเห็นได้จากแสง แสงที่กระจัดกระจายมีพลังหรือผลกระทบน้อย แต่คุณสามารถรวบรวมพลังงานของมัน โดยการบังคับมันสู่จุดศูนย์รวม และด้วยแว่นขยาย รังสีของดวงอาทิตย์ก็จะสามารถรวมกัน เพื่อจุดไฟ เผาหญ้าหรือกระดาษได้ และเมื่อแสงรวมกันเข้มข้นกว่านั้นอย่างแสงเลเซอร์ มันก็สามารถตัดโลหะได้ ไม่มีอะไรที่มีสมรรถภาพเท่ากับชีวิตที่จดจ่อ หรือชีวิตที่อยู่ด้วยวัตถุประสงค์ ชายและหญิงที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในประวัติศาสตร์ ล้วนเป็นผู้ที่จดจ่อมากที่สุด ยกตัวอย่างเช่น อัครทูตเปาโลเผยแพร่ความเชื่อของคริสเตียนไปทั่วจักรวรรดิโรม แทบจะด้วยตัวคนเดียว เคล็ดลับของท่านคือชีวิตที่จดจ่อ ท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้ารวบรวมกำลังทั้งหมดเพื่อทำสิ่งเดียวคือ ลืมอดีตและมุ่งไปหาสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า จากพระธรรมฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสาม ถ้าคุณต้องการให้ชีวิตคุณมีอิทธิพล ก็จงจดจ่อ เลิกเหยาะแหยะ เลิกพยายามทำดะไปหมดทุกอย่าง จงทำน้อยลง จงตัดออกแม้แต่กิจกรรมที่ดี และทำเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าสับสนระหว่างกิจกรรมกับการเกิดผล คุณสามารถยุ่งได้โดยปราศจากวัตถุประสงค์ แต่มันจะได้อะไร เปาโลกล่าวว่า พวกเราที่ต้องการทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับเรา ให้เราจดจ่อที่เป้าหมายนั้น จากพระธรรมฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบห้า การรู้วัตถุประสงค์ช่วยกระตุ้นชีวิตคุณ วัตถุประสงค์มักจะทำให้เกิดความกระตือรือร้น ไม่มีสิ่งใดกระตุ้นให้เกิดพลังได้เหมือนกับวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน ในทางกลับกัน ความกระตือรือร้นจะหายไปเมื่อคุณขาดวัตถุประสงค์ เพียงแค่การลุกจากเตียงก็จะกลายเป็นกิจวัตรที่หนักหนา งานที่หนักเกินไปไม่ได้ทำให้เราหมดแรง แต่สิ่งที่ดูดพลังและชิงเอาความชื่นชมยินดีไปจากเราคือ งานที่ไม่มีความหมาย จอร์จ เบอร์นาร์ด ชอว์ เขียนไว้ว่า นี่คือความยินดีแท้จริงในชีวิต คือการที่ตัวเราถูกใช้ไปทั้งหมดเพื่อวัตถุประสงค์ที่ตัวคุณเองยอมรับว่าสำคัญ คือการเป็นพลังของธรรมชาติแทนที่จะเป็นกาฝาก อมโรค อมทุกข์ ที่คอยบ่นว่าโลกนี้ไม่ยอมทุ่มเทเพื่อทำให้คุณมีความสุข การรู้วัตถุประสงค์เตรียมคุณสำหรับนิรันดร หลายคนใช้ชีวิตเพื่อพยายามสร้างมรดกที่ถาวรบนโลกนี้ พวกเขาอยากให้คนอื่นจดจำเมื่อเขาจากโลกนี้ไปแล้ว แต่สุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุดจะไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นพูดถึงชีวิตคุณ แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับคุณ สิ่งที่ผู้คนไม่ตระหนักก็คือในที่สุดแล้วความสำเร็จทั้งสิ้นก็จะมีคนทำได้เหนือกว่า สถิติจะถูกทำลาย ชื่อเสียงเลือนหายไป และคำสรรเสริญก็ถูกลืม เป้าหมายของเจมส์ ด็อบสัน ขณะเรียนมหาวิทยาลัยคือ เป็นแชมป์เทนนิสของมหาวิทยาลัย ท่านรู้สึกภูมิใจเมื่อถ้วยรางวัลของท่านถูกจัดวางไว้ในตู้แสดงถ้วยรางวัลของมหาวิทยาลัย หลายปีต่อมามีคนส่งถ้วยนั้นมาให้ท่านทางไปรษณีย์ เพราะพบมันในถังขยะ เมื่อมหาวิทยาลัยทำการก่อสร้างปรับปรุง ด็อบสันกล่าวว่า ถ้ามีเวลานานพอ ถ้วยรางวัลทุกชิ้นของคุณก็จะถูกคนอื่นทิ้งลงถังขยะ การมีชีวิตเพื่อสร้างมรดกบนโลกนี้เป็นเป้าหมายแบบคนคิดสั้น วิธีใช้เวลาที่ฉลาดกว่าคือการสร้างมรดกนิรันดร์ พระเจ้าไม่ได้ให้คุณมาอยู่ในโลกเพื่อผู้คนจะจดจำ แต่เพื่อเตรียมคุณสำหรับนิรันดร์กาล วันหนึ่ง คุณจะยืนอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้า และพระองค์จะทรงตรวจสอบชีวิตคุณ เป็นการสอบไล่ก่อนจะเข้าสู่นิรันดร์กาล พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะว่าเราทุกคนต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้า ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้า จากพระธรรมโรมบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบ และ สิบสอง ยังดีที่พระเจ้าต้องการให้คุณผ่านการสอบครั้งนี้ ดังนั้นพระองค์จึงประทานข้อสอบให้คุณล่วงหน้าจากพระคัมภีร์ เราสามารถคาดหมายล่วงหน้าว่าพระเจ้าจะทรงถามคำถามสำคัญสองข้อคือ ข้อแรก เจ้าทำอย่างไรกับพระเยซูคริสต์พระบุตรของเรา พระเจ้าจะไม่ถามถึงภูมิหลังทางศาสนาหรือหลักข้อเชื่อของคุณ สิ่งเดียวที่สำคัญคือ คุณได้ยอมรับสิ่งที่พระเยซูทรงทำเพื่อคุณ และคุณได้เรียนรู้ที่จะรักและวางใจพระองค์หรือไม่ พระเยซูตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา จากพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ หก ข้อที่สอง เจ้าทำอะไรกับสิ่งที่เราให้เจ้า คุณทำอะไรกับชีวิตของประทาน ความสามารถ โอกาส กำลัง ความสัมพันธ์ และทรัพยากรที่พระเจ้าประทานแก่คุณ คุณใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อตัวคุณเอง หรือคุณใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าทรงสร้างคุณมา เป้าหมายของหนังสือเล่มนี้คือการเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับสองคำถาม คำถามแรกจะกำหนดว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในนิรันดร์กาล คำถามที่สองจะกำหนดว่าคุณจะทำอะไรในนิรันดร์กาล เมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้จบ คุณจะพร้อมที่จะตอบคำถามทั้งสองข้อ แล้วมาร่วมเดินทางกันต่อในวันต่อไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ